เออ มันมีคำถามหนึ่งเข้ามา แม่หมอรู้สึกว่าเออเป็นคำถามที่ดีเนาะ เราอยากตอบเลยแบบเนี้ยคำว่าแม่หมอทำไมตั้งแต่เปลี่ยนเบอร์มาเรารู้สึกแบบ <coughs> แบบหงุดหงิดมากเลยทั้งที่มันเป็นเบอร์มงคล แบบหงุดหงิดอะแบบอยากทำนั่นทำนี่อะคือถ้าไม่ทำอะมันจะหงุดหงิดอ่ะชัดเจนนะคะ คือเลขเก่าของคนคนนี้เขาเป็นคนนิ่งๆ เรื่อยๆทำอะไรก็ได้ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อยู่เฉยๆพักผ่อน แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ชอบ เขาไม่อยากได้พลังงานแบบนี้มันน่าเบื่อ เขาเบื่อเขารู้สึกเขาจะเป็นซึมเศร้าเขาไม่ค่อยทำอะไร แม่หมอก็เลยอ่ะโอเคลองเอาเลขที่มันกระตือรือร้นเข้าไปดูนะ แล้วก็ใส่เลขเงินกับเลขเสน่ห์เยอะๆ ปรากฏว่าพอเขาเปลี่ยนเปลี่ยนพลังงานใหม่ปั๊บอ่ะเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบเฮ้ย จากเมื่อก่อนเราอยากอยู่เฉยๆอะทีนี้มันมันกำลังสู้กับตัวตนเดิมๆตัวเองไงมันเริ่มขัดแย้งเมื่อก่อนเขาอยู่เฉยๆแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็ได้เอาแค่นี้ก็เอา พอเขาไปเปลี่ยนเป็นเลขเงินแรงเสน่ห์แรงเขาเริ่มรู้สึกว่าแบบไม่อยากอยู่อย่างนี้แล้วอะทนไม่ไหวอะรู้สึกว่าแบบชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่อะเออเขาต้องทำอะไรสักอย่างเขาต้องออกไปทำอะไรสักอย่างทีนี้พอพอมันปรับสมดุลเนาะพอมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเขาเขาเริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบ เอออันนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงทุกคนก็ต้องก็ต้องปรับตัวด้วยนะว่าเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนเฉยๆอะพอเราเอาเลขที่มันให้พลังงานเกี่ยวกับความ active เข้าไปเนี่ยเราจะหงุดหงิดมีขึ้นนิดนึงตรงที่ว่าเราเบื่อเราเราทนไม่ไหวแล้วกับตัวตนเดิมๆเราอยากจะออกไปทำอะไรสักอย่างคือแรงบันดาลใจมันมากไปหมดจนเราแบบช่วงแรกเราอาจจะรับมือไม่ได้ตรงที่ว่าแบบเออแบบแรงบันดาลใจเยอะไปหมดจนไม่รู้จะทำอะไรก่อนมันก็อาจจะเกิดพลังงานความสับสนหงุดหงิดนิดนึงแม่หมอมองว่ามันกำลังปรับพลังงานเราอืม ก็คือเมื่อก่อนคนคนนี้แช่เย็น คือชีวิตแช่ช่องฟรีซแช่เย็นไม่ทำอะไรครอบครัวเลี้ยงดีแต่ว่าก็รู้สึกแบบเบื่อเบื่อเบื่อง่ายไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจพอเอาเบอร์หาเงินลงไปพอเอาเบอร์เสน่ห์ลงไปเนี่ยแล้วก็เป็นเสน่ห์แบบกระตือรือร้นด้วยเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกเลยว่าเขามาเล่าให้ฟังเลยว่าตั้งแต่เปลี่ยนเบอร์รู้สึกแบบไม่อยากอยู่เฉยๆอะแบบ แบบหงุดหงิดมากเลยเวลาอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเออคือเขารู้สึกว่ามันมีแรงกระตุ้นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอยากทำนั่นทำนี่อืมทีนี้ถ้าเขาไม่ได้ทำอะอารมณ์เขาจะหงุดหงิดนิดนึงเนี่ยมันเป็นช่วงปรับสมดุลเออเพราะฉะนั้นใครที่เคยอยู่เฉยๆแล้วเออมาใช้เลขที่มันแรงๆขึ้นแล้วไม่มีเลขเย็นประกอบอันนี้แม่หมอก็ให้เขาเลือกเองด้วยอะเนาะเราไม่ได้เลือกให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะเออเขาก็ไปเอาสเลขแบบเขาเอาสเลขที่แบบว่าไม่มีความใจเย็นเลยเขาเอากระตือรือร้น active อย่างเดียวเนี่ย มันก็เลยค่อนข้างที่จะสวิงอารมณ์สวิงคือเมื่อก่อนเราเป็นคนนิ่งๆเย็นๆไม่ทำอะไรพอเรามาเอาเลขกระตือรือร้นเนี่ยเราเริ่มอยู่เฉยๆไม่เป็นละเราเริ่มรู้สึกว่าการอยู่เฉยๆเนี่ยมันหงุดหงิดมากอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็อารมณ์จะสวิงนิดนึงแต่ว่าเขาบอกว่าเสน่ห์คือเขามีความรักเลยนะคนนี้คือเขาโสดมาสี่ปี พอเขามาเปลี่ยนเบอร์ได้ประมาณ เปลี่ยนเบอร์ได้ประมาณเดือนสองเดือนมีคนมาจีบมีคนมาจีบแล้วเป็นคนรวยด้วย มาจีบแล้วคราวนี้ก็เขาก็ดูไปดูมาเนี่ยก็เพิ่งตกลงอ่ะเพิ่งตกลงคบกันคือแม่หมอก็ <laughs> แม่หมอก็ติดตามเรื่องชาวบ้านเนาะคือจริงๆเราเราอยากรู้ว่าคนที่เปลี่ยนเบอร์ไปเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาบ้างซึ่งคนบางคนเขาอาจไม่รู้ตัวนะว่าเขาเปลี่ยนไปแต่แม่หมออ่ะแม่หมอจำได้ว่าก่อนเขามากับตอนที่เขาเอาไปเนี่ยอะไรบ้างที่เขาเปลี่ยนแม่หมอเห็นเขาแบบเมื่อก่อนเขาจะอยู่บ้านคนคนนี้แต่พอเขาเปลี่ยนปุ๊บแม่หมอรู้สึกว่าเขาออกไปเที่ยวบ่อยมาก แบบไม่กลัวโควิดเลยคือเขามีแรงกระตุ้นอะไรของเขาสักอย่างเออแล้วเขาก็อยากหาเงินได้เยอะๆล่าสุดเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบอยากหาเงินนะอยากทำนั่นทำนี่เมื่อก่อนนะเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ดิ้นรนอะไรขนาดนี้เนาะเขามาเลือกเอาเบอร์ active ไปอ่ะตัวเองเออเลขสามเพียบเลยเออเป็นเบอร์แบบเสน่ห์แบบ active active อ่ะแล้วนางก็ดีดมากนางไปเจอคนนั้นนางไปนั่นไปนี่โอ้ คือแม่หมอสังเกตแล้วแม่หมอก็เจอ คลิปนี้เป็นเรื่องของความเชื่อล้วนๆเนาะอย่ามาเอาเหตุผลอย่ามาหาทฤษฎีเหตุผลอะไรกับคลิปนี้เด้อมันเป็นเรื่องของความเชื่อล้วนๆก็ถ้าใครที่พิสูจน์แล้วว่าเรื่องเบอร์มันมีผลจริงๆอะเรามาฟังด้วยกัน แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยไร้สาระเบอร์จะทำอะไรได้ขนาดนั้นก็ปิดคลิปไปไม่ต้องมาสนใจกันเนาะโอเคขอบคุณมากที่ฟังจบจ้ะ